ใครนอยจาก Retinol ใช้แล้วผิวแหกผิวพัง มาลองของ Neutrogena ดูครับ อ่อนโยนแต่เห็นผลจริงอ่ะก็เชื่อว่าช่วงปีที่ผ่านมานะครับ หลายๆคนน่าจะได้ลอง Retinol กันไปค่อนข้างเยอะ แต่ว่าก็นอยกันค่อนข้างแยะใช่ไหมเพราะว่าไม่ว่าเขาจะบอกว่าอ่อนโยนยังไง แต่ว่าเราใช้แล้วก็ยังมีความแบบระคายเคืองผิวแหกผิวพัง คือเอาง่ายๆว่าไปไม่ถึงจุดที่ผิวสวยเหมือนที่คนอื่นเขาใช้กันสักทีใช่ปะแต่คลิปนี้นะครับก็จะบอกกับทุกคนว่าอย่าพึ่งนอยครับเพราะว่า Neutrogena Visible Repair จะเป็นทางออกให้เราได้ นี่คือ Neutrogena Visible Repair Serum นะครับ ตัวนี้จากการที่ทางแบรนด์เขาได้ทดสอบมานะครับเขาพบว่าสามารถช่วยลดเลือนริ้วรอยได้จริง และยิ่งไปกว่านั้นนะ ยังมีผลลัพธ์ที่น่าสนใจมากอีกอย่างหนึ่งทุกคนก็คือ 100% ของผู้ใช้นะครับยืนยันว่าอ่อนโยนใช้ได้ทุกวันแล้วก็ไม่รู้สึกระคายเคืองด้วยครับถามว่าเพราะอะไรใช่ปะเพราะว่าอย่างแรกเลยนะครับก็คือเขาใช้ pure Retinol นะครับที่ได้รับการรับรองจากแพทย์ผิวหนังนะครับว่าสามารถช่วยลดเลือนริ้วรอยได้จริง แล้วก็สามารถช่วยลดผิวหมองคล้ำได้ด้วย นอกจากนี้นะครับเขายังมีantioxidant ที่เข้ามาช่วยให้ผิวเนี่ยมีความกระชับเต่งตึงนะครับแล้วก็ช่วยให้ผิวของเราอ่ะยืดหยุ่นมากขึ้นได้ด้วยครับทุกคน และที่ปังสุดๆเลยนะก็คือเขามี Comfort Complex ครับซึ่งอันเนี้ยมีส่วนผสมจาก Portulaca Extract นะครับแล้วก็ Soothing Agent ซึ่งช่วยปลอบประโลมผิวแล้วก็ช่วยลดโอกาสการระคายเคืองได้ดีมากๆนั่นเองจริงๆถ้าเกิดว่าใครที่ตามกันมาทั้งแบบในทุกๆช่องทางอ่ะจะพอเห็นกันนะครับว่ากัดอะใช้มาสักพักนึงแล้ว ซึ่งอันนี้พูดจริงๆนะว่าจากที่กัดได้ลองใช้มาทุกคนคือแบรนด์อื่นๆเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีความแบบอ่อนโยนนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยแต่ว่ากัดใช้แล้วก็รู้สึกว่ายังมีความแบบผิวแห้งลอกบ้าง แต่กับตัวเนี้ยคือไม่เจออาการแบบนั้นเลย แล้วก็อ่อนโยนมากจริงๆ และจะบอกว่าเนื้อเซรั่มซึมไวดีมากๆครับ แต่จริงๆอะไรนี้เขายังมีอีก 2 ชิ้นด้วยนะครับทุกคนก็คือ Neutrogena Visible Repair Regenerating Cream อันนี้เป็น Booster Moisturizer นะครับใช้คู่กันกับเซรั่มได้เลย ส่วนอีกชิ้นหนึ่งนะครับก็คือ Neutrogena Visible Repair Eye Cream ครับเป็น Retinol ที่ใช้กับรอบดวงตา ทุกคนอันนี้หายากมากนะ ใครมีริ้วรอยใต้ตาตีนกาอะไรพวกเนี้ยรีบไปหามาใช้เลย แล้วก็ทั้งหมดนี้เนี่ยวางขายแล้วเรียบร้อยนะครับ ใครที่นอยจากการใช้ Retinol นะครับใช้แล้วผิวแหกผิวพังไปลองหาเซตนี้มาใช้กันดู มีขายที่ไหนอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวกัสใส่รายละเอียดเอาไว้ให้ในคอมเมนต์นะครับอ่ะคลิปนี้เนี่ยก็อยากมาป้ายยาสิ่งนี้จริงๆนะครับคือการว่าเขาเป็น Retinol ที่เหมาะกับคนที่ผิวอ่อนโยนบอบบางแพ้ง่ายหรือคนที่เพิ่งเริ่มต้นใช้อะไรอย่างเงี้ยมากๆยังไงก็ไปลองหามาใช้กันดูทุกคน ยังไงไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ